โย่ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อเสียของนักเทรดมือใหม่ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปในการเชิญชวนการลงทุนแต่อย่างใด แต่ถ้าท่านอยากเข้าวงการนี้ก็ควรที่จะซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตุนไว้เยอะๆนะครับ นี่คือคำเตือน ผมก็อยู่ในวงการนี้มาเกือบ 2 ปีกับอีก 3 เดือนแล้วนะครับ
พี่ครับ พี่ครับ ผมอยากจะรู้ว่าพี่เทรดได้กำไรเยอะไหมครับ
เอาแหละ เราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ข้อที่ 1 คุณเข้าเทรดจังหวะไหนก็บวก เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงตอนที่พวกคุณเข้ามาในตลาดช่วงแรกๆ แต่เป็นการเข้าออเดอร์โดยที่ไม่ได้วางแผนในการเทรดไว้ก่อน พวกคุณเข้าจังหวะไหนก็ฟ้า จังหวะไหนก็ฟ้า หลังๆจะทำให้พวกคุณโอเวอร์เทรด และเมื่อพวกคุณโอเวอร์เทรด พวกคุณก็จะพอร์ตแตก ข้อ 2 ก็คือ เห็นทุกจังหวะเป็นโอกาส จังหวะเนี่ยมันก็มีทั้งโอกาสแพ้และโอกาสชนะ แต่ถ้าคุณเข้าเทรดทุกจังหวะ มันจะทำให้คุณพอร์ตแตก ข้อที่ 3 เทรดทั้งวันเทรดทุกวัน การเทรดทั้งวันเทรดทุกวันเนี่ยคุณก็ไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่มันจะทำให้คุณมีความเสี่ยงเยอะขึ้น และจะทำให้คุณพอร์ตแตก มาเริ่มกันข้อที่ 5 ดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าข้อที่ 4 ช่างมันเถอะ น่าจะเป็นข้อที่ 5 ผมไม่ได้นับ ข้อนี้ก็คือการเข้าเทรดตามสัญญาณหรือตามโค้ชตามสื่อต่างๆ โดยที่ไม่ได้วางแผนไว้ก่อน มันไม่ใช่เรื่องผิดหรอกครับ ที่ว่าเราจะไปเทรดตามเขา แต่เราจะไม่มีการจัดการความเสี่ยงเหมือนกับโค้ชที่เขาเทรด ซึ่งมันจะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ เอาละครับ ผมอยู่ในตลาดนี้มา 9 ปีครับ จังหวะนี้กราฟแบบนี้น่า sell มากเลยครับ sell เลยครับทุกคน sell เลยครับ เสร็จกูแน่ กูรวยแน่ เสร็จกูแน่ กราฟขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมา retest high ครับ sell อีกสักสองไม้ครับผม sell เลยครับ sell เลยครับ ชิบหายแล้วกู เอาละครับ ตอนนี้พอร์ตผมก็ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมปิดกำไรก่อนนะครับ ผมไม่สนแล้วไม้หนึ่ง ผมปิดกำไร ผมไปนอนดีกว่า อ้าว พ่อมึงอะ เหี้ยพอร์ตกู และเรื่องทั้งหมดที่ผมเล่าไปมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ trader มือใหม่ทุกคนจะต้องพบเจอกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บาย เจอกันคลิปหน้าครับผม เอ๊ะ เสียงอะไรก๊อกก๊อก
ก็พี่บอกให้ผม Subscribe ไง ก็ผมกำลังทำอยู่เนี่ย
โถ่เด็กเวร